รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยอมรนทีวีรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลัดกินแบ่งรัฐบาลผมบินเบลิลิศครับผมเอกพันธ์เบลลิลิศครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเอกพันธ์วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดชนบุรีครับอำเภอบางระมุงครับผมคือพัทายานี่แหละครับเรามาทําอะไรครับวันนี้วันนี้เราก็มาให้กําลังใจครอบครัวครอบครัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าธราการโฮปประกายแสงความหวังมาที่ไหนรับรองที่นั่นก็มีการช่วยเหลือต่อความหวังให้เขาด้วยนะครับถ้างั้น ไปครับ,า,รบรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังวันนี้พบกับครอบครัวที่ต้องพบกับความโชคร้ายเมื่อลูกชายที่เกิดมาได้เพียงเจวันสมองพิการต้องเจาะท้องเจาะคอเพื่อให้มีชีวิตรอดและรายได้ทางเดียวที่มาจากการขายของสะสมของพ่อเพียงเท่านั้นหมอก็แจ้งว่าน้องติดเชื้อในหัวลูกคุณปัญญาอ่อนนะ เสียใจอยู่นะคะว่าทำไมลูกเราต้องเป็นแบบนี้คุณพ่อรัตน,นะชื่นชอบการสะสมของเก่าเมื่อครั้งก่อนมีลูกแต่เมื่อรู้ว่าลูกที่เกิดมาต้องพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำให้ต้องนำของรักทยอยขายจนหมดตอนที่สะสมอยูย่ยังไม่คิดครับว่าจะมาขายแต่พอมีน้องมามีโควิดก็ต้องเองออกมาขายเรื่องมองมาขาย และเมื่อมีรายได้แค่ทางเดียวฐานะทางบ้านก็ย่อมขัดสนอาพอ่อจะไปแล้วเหรอไปแล้วแวต่งเงยอะๆนะครับไยคับไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อข้าวกินในวันที่ลูกต้องเข้าโรงพยาบาลกินข้าวกันแค่วันละมื้อเท่านั้นก็ลำบากขึ้นนะครับเพราะว่ามีอุปกรณ์การแพทย์ของน้องต้องซื้ออุปกรณ์การแพทย์ของน้องเข้ามาครับ บางทีก็ขายของได้บ้างไม่ได้บ้างครับวันนี้เราไม่มีเราก็อยู่กันไปฮะยังไงเราก็จะไม่ทิ้งกันนะจะอยู่ด้วยกันตลอดไปครับลูกเขานะครับเวลาถ้าถ้าเด็กไม่นอนนะครับเขาจะต้องอุ้มยันสว่างนะครับหกโมงเย็นบางทีเก้าโมงสิบโมงนะถ้าลูกไม่หลับนี่เขาก็จะต้องผัดกันอุ้มบางทีก็สงสารกันนะครับเพราะว่าพ่อแม่สองคนนี่ทรมารจริงนะครับชีวิตของพวกเขาในวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปกันอย่างไรอีกต่อไปแล้วและเมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่องก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปให้กำลังใจหรือนี่จะเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง์ของพวกเขาน้องเบียร์ก็เห็นอย่างงี้ก็คือเหมือนก็ว่าเด็กๆทั่วไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องจนถึงตอนนี้เป็นอย่างนี้ได้ยังไงรตอนท้องอ่ะทอด,อดน้องลอดประมาณเจ็ดเดือนค่ะเดเดือนน้องลอดก่อนกําหนด จะมีแม่ตกเลือกค่ะตกเลือดแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็เลยหมอก็เลยฉีดฉีดยาระงับคลอดไว้สองคืนแต่เอาไม่อยู่ก็เลยคลอดออกมาพอคลอดออกมาแล้วน้องติดเชื้อในหัวก็ต้องไปนอนในตู้ออประมาณหนึ่งเดือนกับอีกสิบวันค่ะแล้ว <ใน S 2> อคุณนะหมอก็แจ้งว่าน้องสมองพิการนะแล้วได้ข่าวว่า ชอบสะสมของเก่าตั้งแต่มีลูกคนนี้ขึ้นมาเนี่ยของที่เรารักมาั้งแต่ที่เราเก็บเก็บมาเนี่ยได้ข่าวว่า,าค่อยๆเอาของออกมาขายเอา <ใช S 2> ของอะเพื่อจะเอาเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลลูกใช่ครับเป็นยังไงบ้างครับไม่เสียดายของหรอไม่เสียดายครับก็คือผมคิดว่าถ้าผมยังมีชีวิตอยู่แต่ผมก็หาใหม่ได้ครับแต่ลูกลูกเราชีวิตเดียว,ชว,ยวใช่ครับชีวิตเดียวถ้าเสียไปแล้วก็ ไม่รู้จะเอาคืนได้ะคงเอาคืนไม่ได้ครับเอาแล้วทุกวันนี้รายได้มาจากไหนกันอะคุณแจ็คเนี่ยคุณแจ็คคนเดียวคนเดียวทำอะไรขายของเก่ามันก็จะซื้อซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปน้องไห้กันสองคนมีไหมทุกข์มากมากเลยอะเคยกินนั่งกินข้าวกับน้ำปลาค่ะเคยมองย้อนว่าทำไมเขาลูกเขาสมบูรณ์ทำไมลูกเราเป็นอย่างนี้น้องก็พูดไม่ได้แต่เวลาเราเห็นลูกชัดเนี่ยเรามีความสุขอย่าง ทสงสารเขาค่ะคงจะทรมานคงจะแบบเหมือนจะเขาจะหายใจไม่ออกประมาณนี้ค่ะสงสารครับอยากเป็นแทนนะร้องไห้กันบ่อยไหมกับรูกคือถ้าหากแฟนไม่อยู่นะคะแม่อยู่คนเดียวอเงี้ยแม่จะร้องค่ะพอ่ออะไรถ้าแฟนอยู่จะไม่ร้องเหมือนเคลื่อนคุย หมือนให้เรารู้ว่าเราแข็งแรงนะ <Okay. S 1> เราสามารถดูแลลูกได้นะแต่ถ้าสามีไม่อยู่ปุ๊บเรากับลูกสองคนก็ต้องร้องไห้กัน <Okay. S 1> เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการหัวประกายแสงแห่งความหวังก็ถือว่าเป็นกําลังใจให้นะครับครอบครัวนี้แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความหวังแล้ววันหนึ่งเนี่ยหวังที่เราหวังไว้อาจจะสมหวังก็ได้นะครับ วันนี้ทางรายการพราบประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลสากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบเงินให้หนึ่งหมื่นบาทนะครับคว <อ feed, S 1> าชวยออย่างที่นะครับความค้าความค้านะครับเป็นขัดกำลังใจนะครับในการต่อสู้ชีวิตนะครับหาซื้อของเข้าร้านเข้ามาขายร้านครับมาเป็นทุนซื้ออุปกรณ์หลกักๆคือซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้ลูกครับอันนี้อันนี้สำคัญมากครับขาดไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่าคือลูกเขานี่คือตัวประสานใจเป็นตัวประสานความสุขในครอบครัวพ่อจะทํางานมาเหนื่อยขนาดไหนแม่จะอยู่ดูแลลูกเนี่ยขนาดไหนแต่เวลาเขามาเจอกัน3คนพ่อแม่ลูกนี่คือดวงใจที่จะทําให้เขาอยู่รอดปลอดภัยครับครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสํานักงานสลักกินแบ่งรัฐบ,บาลขอเป็นกําลังใจให้ครอบครัวของน้องเบียร์ครับผม ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของครอบครัวคุณนิสาชนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตามรายการโฮบ ประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอมรินทีวี